สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียว FC มุกวรพงษ์ FC น้องเจนนี่ และ FC ม็อกวรัญภัทรเด้อค่ะ มื้อนี้กะมีเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่พ่อๆ แม่ๆ FC สู่คู่สู่คน ให้มาฮู้จักและกะได้รับรู้เนาะค่ะว่า เพราะว่าหยังบ่ ใกล้ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 แล้ว พวกเฮากะพากันตื่นเต้นได้ เพราะว่าเรื่องราวที่เฮ็ดให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ ได้มารีวิวสินค้าของชาเม่ กะเพราะว่าการติดต่อประสานงานของมุกวรพงษ์ ที่เพิ่นชื่นชมชื่นชอบในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำเสนอตัวนี้สู่น้องสาวเพิ่นก็คือม็อกวรัญภัทร ที่เป็นที่ปรึกษาของทีมงานชาเม่ เพิ่นสนอกสนใจติดต่องานมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จว่าทางบอสโจได้ตกลงกันกับทางชาเม่มารีวิวสินค้าของชาเม่ของเพิ่นเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดมุกวรพงษ์เพิ่นจั่งได้สนใจ และอยากให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเป็นตัวแทนในการรีวิวสินค้า เอา เฮามาฮู้จักมุกวรพงษ์เพิ่นแหน่จักหน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นคือความภูมิใจของพวกเฮาคนในครอบครัวเดียวกันเด้อค่ะ ค่ะ มุกเพิ่นก็ชื่อจริงว่าวรพงษ์ พิมพ์ทองนะคะ ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนบริษัทสยามพิวัตรเด้อค่ะ อยู่แถวแถวพารากอนที่พวกเฮาไปเบิ่งนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ มุกวรพงษ์เพิ่นก็เป็นอ้ายผู้ใหญ่เนาะค่ะ มีน้องอีกสองคนนะคะ น้องชายเพิ่นคนที่หนึ่งก็คือน้องแม็กนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ทำงานอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ ก็ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายงานวิศวกรรมนะคะ คนที่สองที่เป็นน้องสาวเพิ่นก็คือน้องม็อกนะคะ วรัญภัทร พิมพ์ทองเนาะค่ะ หรือที่ FC หลายๆ คนฮู้จักก็คืออาม็อกของน้องเจนนี่สาวลาวนะคะ ที่โด่งดังอยู่ในโซเชียล ให้หลายๆ คนได้ชื่นชมชื่นชอบอาม็อกกับเจนนี่นะคะ ซึ่งเพิ่นก็คือที่ปรึกษาของชาเม่นะคะ ทำงานกันมาตั้งแต่ทางน้องเชียร์ น้องการ์ตูน เพิ่นเป็นสาวน้อยๆ สาวมิสทีนเนาะค่ะ ทำงานร่วมกันฮักแพงกันมาจนฮอดคู่มื้อนี้ ก่อตั้งบริษัทชาเม่ตั้งแต่ทีแรกจนถึงปัจจุบันเนาะค่ะ เป็นบริษัทใหญ่ๆ ของในประเทศไทย เข้าสู่แล้วก็มหาชนเนาะค่ะ อดีตเพิ่นก็เคยเป็นผู้สื่อข่าวของบรรณาธิการของสยามดาราเนาะค่ะ แล้วก็เป็นผู้กำกับหนังนะคะ ในเรื่อง With Love ด้วยรักนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็มีนางเอกก็คือมินพิชยาเนาะค่ะ แล้วก็มีพระเอกเป็นน้องต้อน AF เนาะค่ะ หลายๆ คนก็อาจจะได้เบิ่ง เป็นทีมงานในการประกวดเวทีมิสไทยแลนด์ มิสทีนไทยแลนด์เนาะค่ะ ที่พวกเฮาเห็นของบริษัทสยามสปอร์ต ที่พวกเฮาได้เห็นอยู่เป็นประจำประจำในทางรายการทีวีเนาะค่ะ นี่ก็คือผลงานของเพิ่น เป็นผู้สื่อข่าว เป็นนักข่าว เป็นบรรณาธิการ เขียนหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กนะคะ เรื่องสั้นนะคะ อีกหลายๆ อย่างเนาะ นี่คือความสามารถของเพิ่นในการเป็นศิลปิน จำได้ว่าตอนที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นไปหาคุณครูแมวเหมียวอยู่ทางโคราช เพิ่นก็ไปเล่าให้เฮาฟังว่า เพิ่นน่ะชนะการประกวดการถ่ายภาพรางวัลชนะเลิศระดับชาติ สมัยนู้นเป็นเด็กน้อย บ่ได้มีกล้องถ่ายรูปเป็นของเจ้าของได้ ยืมของผู้อื่นมาถ่าย ภาพที่เพิ่นชนะเลิศก็คือภาพถ่ายของรูปดอกบัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปย้อนเบิ่งตั้งแต่เพิ่นเป็นสมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อยนักเรียนค่ะ ก็ดีใจภาคภูมิใจมานำกันโดยตลอด คุณครูแมวเหมียวก็สนิทกันกับครอบครัวนี้มาแต่โดนแต่นานเนาะค่ะ หลังจากที่นั้นก็พวกเฮาจึงได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ครอบครัวของมุกวรพงษ์เพิ่นก็มีน้องชายบุญธรรมคนหนึ่งก็คือน้องจอย น้องจอยคนนี้คือไผ ก็คือพ่อของน้องเจนนี่ ที่ม็อกเอามาดูแล ที่เฮาเห็นว่าคุณพ่อนั่นก็คือน้องชายบุญธรรมของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เป็นพ่อของน้องเจนนี่ สาวลาวที่หลายๆ คนได้ฮักได้แพง ได้ชื่นชมนะคะ ก็คือครอบครัวของมุกวรพงษ์นะคะ มุกวรพงษ์เพิ่นเป็นคนมักเขียนกลอนเนาะค่ะ เขียนกลอน เขียนคำคมหยังพวกนั้นเนาะค่ะ แล้วก็แต่งเพลง ซึ่งเล่าให้เฮาฟังว่าในอดีตของเพิ่นนะคะ เพิ่นเคยได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น ก็คือการเขียนคำขวัญประจำจังหวัด ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดใช้คู่มื้อนี้นั่นก็คือฝีมือของมุกวรพงษ์ได้ฝากผลงานไว้ บอกว่าได้เงินรางวัลประมาณ 3,000 บาท สมัยตะกี้เพิ่นเป็นนักเรียนอยู่ร้อยเอ็ดวิทยาลัยเนาะค่ะ นั่นล่ะก็คือผลงานของเพิ่น เขียนลงวารสารต่างๆ นะคะ ได้เงินเทื่อละ 300 400 500 หนังสือที่พวกสกุลไทยพวกหยังนะคะ เพิ่นก็เขียนเป็นคำกลอนต่างๆ เห็นบ่คะ ในหนังสือพวกเฮา นั่นก็คือผลงานส่วนหนึ่งของมุกวรพงษ์ แล้วก็เริ่มแต่งเพลงมาเรื่อยๆ นะคะ เห็นผลงานปรากฏออกมาเป็นเพลงที่หลายๆ คนชื่นชมชื่นชอบนะคะ อย่างเพลงแม่นติจั่งซี้นะคะ แล้วก็เพลงลาอ้ายกักโตที่น้องเจนนี่เพิ่นเอาไปร้อง นั่นก็คือผลงานมุกวรพงษ์ แล้วก็อีกหลายๆ เพลง เฮ็ดเป็นเพลงไกด์ไว้แน่ แต่งเป็นจิตอาสาให้กับโรงเรียน กับสถาบันต่างๆ อีกหลายๆ เพลงเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดตัวอย่างไว้ด้านหลังว่ามีเพลงหยังแน่นะคะ เป็นเพลงจิตอาสานะคะ ที่เฮาพอมีความรู้ความสามารถก็แต่งให้นะคะ บ่ได้คิดค่าใช้จ่ายหยังเนาะค่ะ ก็แต่งสะสมไว้เป็น 100 กว่าเพลงพู้นล่ะเนาะค่ะ มีทั้งม่วน มีทั้ง หลายๆ คนก็มักและก็ชื่นชมชื่นชอบ เคยฟังมานำกันเนาะค่ะ นี่ก็คือผลงานของมุกวรพงษ์ ทั้งเบิดทั้งมวลของการแต่งเพลง ส่วนใหญ่มุกวรพงษ์น่ะเพิ่นเป็น FC ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เกิดจากการไปเห็นการดำเนินชีวิต การเปลี่ยนแปลงหรือนู่นนี่นั่น ในของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ข้อมูลข้อความดีๆ เพิ่นก็เอามาแต่งเป็นเพลง อย่างเช่น เพลงสู้เท่านั้น อันนี้ก็เห็นจากพระเอกเพิ่นเนาะค่ะ หลายๆ คนนะคะ คืออาจจะมีเงินบ่พอใช้ บ่มีหยัง แล้วก็จ่ม แล้วก็ว่า แล้วก็เพิ่นก็เอาไปเป็นบทเรียน หรือเพลงบอกสิมารับ พระเอกเพิ่น รถเพิ่นเสีย เพิ่นพัง จั่งซี้เนาะค่ะ ก็ถ่าผู้นั้นผู้นี้มารับก็บ่มาจักเทื่อ ก็บอกสิมารับพวกนี้เนาะค่ะ สำหรับเพลงจิตอาสา ตัวอย่างเช่น เพลงมาร์ชของโรงเรียนห้องแซงวิทยาคม โรงเรียนวัดบัวผัน พวกนี้เนาะค่ะ เป็นต้นค่ะ เอามาเบิ่งต่อไปค่ะว่าน้องเจนนี่มีหยังจั่งมาเกี่ยวข้องกับครอบครัวมุกวรพงษ์ เพราะว่าเจนนี่น่ะก็คือหลานสาวของมุกวรพงษ์ที่เกิดกับน้องบุญธรรม ก็คือพ่อจอยของเจนนี่นะคะ กับแม่ของเพิ่นที่เป็นสาวลาวเนาะค่ะ ที่มาอยู่เมืองไทย ตอนแรกๆ เพิ่นก็มาทำงานกับลุงมุกเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ลุงมุกเพิ่นก็เป็นหยังก็เสี่ยรับเหมาเนาะค่ะ รับเหมาการเฮ็ดไฟต่างๆ หลังจากนั้นเพิ่นก็มีลูกมีท้อง ก็เลยกลับไปอยู่บ้านเนาะค่ะ ก็ไปคลอดลูก หลังจากนั้นเพิ่นก็เลิกลากันไป เจนนี่ใหญ่เติบโตมาอยู่ที่ประเทศลาวเนาะค่ะ บาดนี้ใหญ่แล้วคิดฮอดพ่อ บาดนี้คิดฮอดพ่อ ก็เลยอยากมาเยี่ยมพ่อ มาหาพ่อ บาดนี้อาก็ฮู้ข่าวเนาะ เพิ่นเฮียนจบประถมแล้ว เอ้ย เฮียนจบมัธยมแล้ว ก็มาหาแม่ มาหาอาจั่งซี้เนาะค่ะ อาก็เลยชวนมาเรียนอยู่ประเทศไทยในระดับปริญญาตรี ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากมากๆ สำหรับครอบครัวเพิ่น ก็คือเจนนี่ อ่านภาษาไทยก็บ่ออก เขียนภาษาไทยก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดน้อ เจนนี่จั่งสิเรียนหนังสือได้ เพราะว่ามาเริ่มต้นใหม่ มาเรียนใหม่ มาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือความพยายามของเจนนี่เด้ค่ะ คุณครูแมวเหมียวก็ <coughs> ได้หยังก็ได้รับเชิญ <laughs> ได้ หมอกโทรไปหาว่า มากรุงเทพฯ แล้วนะ มาหาเจนนี่แหน่ มาสอนหนังสือให้เจนนี่แหน่นะคะ อันคุณครูแมวเหมียวก็ได้มีส่วนร่วม ได้ก็สอนเทคนิควิธีการให้เจนนี่อ่านว่า เอาสระพยัญชนะมาต่อกันเป็นแบบใด มันก็โชคดีแน่ คือโตภาษาไทยกับภาษาลาวคล้ายๆ กัน เจนนี่ก็มีความพยายามสูงเนาะค่ะ เฮียนด้วยตนเอง แล้วก็เรียนทางออนไลน์ ไปเฮียนกับคุณครูนะคะ ก็โอ้นะคะ จนฮอดมื้อนี้ ตอนนี้ก็คือเหลืออีกอยู่ 4 เดือน เจนนี่ก็สิจบเนาะค่ะ อีกเทอมเดียวก็สิจบปริญญาตรี นี่คือความภูมิใจของครอบครัวเพิ่นได้ค่ะ ผลักดันสาวลาว เด็กน้อยลาว ที่บ่ได้ฮู้จักภาษาไทย มีความพยายามมากกว่าคนอื่น เขียนถูกเขียนผิด กำลังจะประสบความสำเร็จ ให้พ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนได้ยินดีกับน้องเจนนี่ ในอีกบ่กี่เดือนข้างหน้าเด้อค่ะ เป็นหยังเจนนี่จั่งดังจั่งปังในโลกออนไลน์ เจนนี่โชคดีค่ะ ที่มีอาม็อกเพิ่นเป็นนักข่าว เป็นผู้สื่อข่าวเนาะ ก็ถ่ายรูปหลาน เพิ่นมีช่องยูทูบ ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ แบบนั้นแบบนี้ ก็เป็นที่ฮู้จักของคนทั่วไป แต่ก็บ่ทันได้เปรี้ยงป้าง หลังจากเจนนี่เริ่มมาอยู่ เริ่มที่จะไปเรียนหนังสือ ไปซื้อชุดนักเรียน ถ่ายลงคลิปแหน่ ไปมหาลัยมื้อแรก บ่น่าเชื่อเลยเนาะค่ะ ว่าคลิปนั้นจะให้มีคนเบิ่งเป็นหลักล้านนะคะ เจนนี่ก็เลยเป็นที่ฮู้จักของพ่อๆ แม่ๆ ในเมืองไทยแหน่ เมืองลาวแหน่ จากความน่ารักความใสซื่อของเจนนี่ เฮ็ดให้เป็นที่ฮู้จัก หลายๆ คนที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ชื่นชมเจนนี่นำกันกับพวกเฮาเนาะค่ะ เริ่มต้นเรียนนะคะ เจนนี่ก็ได้รับรางวัลเด้อค่ะ เป็นบุคคลสร้างชื่อเสียงให้กับมหาลัย มหาลัยที่เจนนี่เรียนก็คือมหาลัยราชภัฏพระนคร เพิ่นก็สร้างชื่อเสียงเพราะว่าเพิ่นปล่อยคลิปอันเรื่องของสถาบันเพิ่น เว้าถึงสถาบัน เว้าถึงมหาลัยเพิ่นแม่นบ่คะ ก็เฮ็ดให้คนให้ฮู้จัก ก็เลยได้รับโล่รางวัลนั้น ก็ยินดีที่สุดสำหรับครอบครัวเนาะค่ะ ความดังความปังของเจนนี่บ่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวนี้ล่ะ รายการทีวีซึ่งผ่านมาหว่างบ่โดนบ่นานเด้อค่ะ บางคนอาจจะได้เบิ่ง บางคนอาจจะบ่ทันได้ชม ไผบ่ทันได้ชมไปชมเด้อค่ะ เจนนี่สาวลาวคนนี้ ได้ออกรายการที่แสดงถึงการเป็นผู้ให้ เพิ่นกลับไปเมืองลาว เพิ่นก็ให้ เว้าง่ายๆ เพิ่นไคแหน่ขึ้นเนาะค่ะ ซื้อขนม ซื้อสมุดหนังสือ หรือการไปซ่อมแซมโรงเรียน ให้พัดหลอกพัดลมในโรงเรียนเก่าเพิ่นแหน่ กับน้องๆ นุ่งๆ เพิ่นแหน่ รายการวินวินของช่อง 5 ก็เอามาสัมภาษณ์กับเจนนี่ โอ้ยนะคะ ดีใจ เห็นหลานโด่งดัง มีจิตอาสา มีน้ำใจต่อผู้อื่น พวกเฮาก็ดีใจ และอีกรายการหนึ่งก็คือทางช่อง 22 ของเนชั่น ก็เอาเจนนี่ไปออกรายการ อย่าลืมติดตามเข้าไปให้กำลังใจเจนนี่นำกันเด้อค่ะ ตอนนี้เจนนี่เพิ่นปิดเทอม กลับไปเมืองลาว กลับไปประเทศลาว กะเฮ็ดคลิปน่ารักน่ารักให้เฮาได้เบิ่งได้ชม ยอดวิวหยังก็ดีๆ ขึ้น ต้องขอบคุณแทนน้องเจนนี่ ขอบคุณทางแทนมอกวรัญภัทรในช่องของเพิ่นที่ติดตามให้กำลังใจมากันเนิ่นนาน แล้วก็เกาะติดกันมาโดยตลอดนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเฮาภาคภูมิใจว่า ครอบครัวของมุกวรพงษ์เพิ่นก็โดดเด่น มีชื่อเสียงอยู่ในวงการของยูทูบเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้วงการยูทูบจริงๆ เฮาก็มีเบื้องหลังการทำงานแบบนี้มานำกันเนาะค่ะ มุกวรพงษ์เป็นผู้รับเหมา แต่มีความสามารถในการเขียนกลอนเขียนเพลง เพิ่นก็สร้างตัวตนของเพิ่นขึ้นมาแบบนี้ แต่งเพลงให้หลานฮ้องเพลง แล้วก็แต่งเพลงเกี่ยวกับชีวิตของหลานอีกได้ค่ะ มีอีกหลายๆ เข้าไปเบิ่งติดตามพวกเฮาเด้อค่ะ นี่คือความภูมิใจ เป็นหยังครอบครัวเพิ่นจั่งมีเลือดศิลปินแบบนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเว้าถึงพ่อเพิ่นเด้อค่ะ พ่อทองจูของเพิ่นนี่ เพิ่นในตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นหนุ่มน้อยขึ้นมา ก่อนจะมาแต่งงานกับแม่เพิ่นนี่กะ เพิ่นเป็นนักพากย์หนังขายยาของบริษัทโอสถสภา สมัยแต่กี้ผู้ใดสิได้เป็นนักพากย์หนังพวกนี้ โอ้ มันบ่ได้ธรรมดา เพราะว่าเอายามาขายเว้าก็ให้เก่ง หนังก็ต้องพากย์ผู้เดียวน่ะ เสียงผู้คนคู่คนเนาะค่ะ หลายคนก็คือสิเคยเบิ่ง นั่นคือพ่อของเพิ่น แล้วก็อีกอย่างก็คือญาติของเพิ่นที่นามสกุลพิมพ์ทอง หลายๆ คนก็จะคุ้นเคย ก็คืออาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองนะคะ ซึ่งเพิ่นก็เป็นหยังก็ลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นลูกของอา เป็นญาติของเพิ่น ที่เฮาได้ฮู้จักในนามชื่อของเพิ่นก็คือหยังก็นักเรียบเรียงเสียงประสานแผ่นเสียงทองคำ 6 ปีซ้อน ก็นั่นก็คือญาติของเพิ่น เป็นลูกพี่ลูกน้อง เป็นลูกผู้น้องของพ่อเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็บ่น่าแปลกใจว่าตระกูลพิมพ์ทองของเพิ่นเป็นหยังจั่งอยู่ในวงการบันเทิง จั่งมีคนฮู้จัก อาจจะบ่ฮู้จักคนที่อยู่เบื้องหลังลูกหลานนะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นบางคนที่ในสื่อต่างๆ เพราะฉะนั้นก็มุกวรพงษ์กับบอสโจ ติดต่อบอสโจเพื่อที่จะเอาชาเม่มาเป็นหยังก็รีวิวสินค้ากับน้องอุ๋งอิ๋ง กับผู้อยู่เบื้องหลังของการได้งานตัวนี้ก็คือมุกวรพงษ์ ประสานต่อถึงน้องเพิ่นม็อกวรัญภัทรในครอบครัวของเพิ่นนะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่เฮาภาคภูมิใจนะคะ ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ดีใจกับครอบครัวของมุกวรพงษ์ค่ะ หลายๆ คนก็อาจจะสงสัย เอ้า คุณครูแมวเหมียวผัดเป็นหยังจั่งได้ไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้ เอ้า เฮากับครอบครัวของเฮานี่ สืบเนื่องนำกันตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ บ่ฮู้ เพิ่นสนิทกันเนาะ เพิ่นฮักแพงกัน อยู่มามื้อหนึ่งเฮาก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ครูแมวเหมียวกับเจนนี่ก็ไปเที่ยวทะเลเนาะค่ะ คลิปนั้น โอ้ อามอกเพิ่นถ่ายเนาะ อามอกของเจนนี่นะคะ น้องมอกของคุณครูแมวเหมียว เพิ่นก็ถ่ายคลิปเล่นๆ กันนี่แหละเนาะค่ะ คือโดยวิถีชีวิตของเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนั้นคุณครูแมวเหมียวบ่ทันได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังดอก ก็มีแต่หมู่มาถาม เอ้า แมวเหมียว เธอคือได้ไปออกช่องของมอกวรัญภัทร เอ้า เธอเป็นหยังกันนำกันกับเขา ว่าซั่น อ๋อ เป็นญาติกันนี่ล่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คือไปเที่ยวทะเลนำกันทั้งเจนนี่ทั้งม็อกนั่นแหละนะคะ ก็เฮ็ดคลิปกัน คุณครูพาหลานเที่ยวทะเล เสร็จแล้วก็เว้าถึงน้ำขึ้นน้ำลง คลิปนั้นปัจจุบันนี่ก็ โอ้โห ยอด 50,000 จะ 60,000 เลย 59,000 เกือบ 60,000 วิว พ่อๆ แม่ๆ ก็ไปให้กำลังใจ คลิปอย่างยาวเลยนะคะ <laughs> คลิปอย่างยาว ซึ่งก็เห็นแล้วเนาะค่ะว่าพวกเฮาผูกพันกันมานานนมละ บ่ได้เว้าสู่ไผฟัง อยากเว้าให้ฟังว่ามุกวรพลน่ะคือความภูมิใจของคนในครอบครัว ม็อกวรัญภัทร น้องเจนนี่ นั่นก็คือความภูมิใจในครอบครัวนะคะ เว้าสู่กันฟังเด้อพ่อๆ แม่ๆ ไว้พ้อกันใหม่ ชื่นชมผลงานพวกเฮาไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ